ใช่แล้ว ผมเกิดก่อน
ใครรู้ว่าแข่งวันไหนบ้าง
ไม่รู้ครับ น่าจะ เห็นท่านปาล์มบอกวันเสาร์มั้งครับ ผมอาจจะไม่ว่างครับผม
เยสเอา
ก็
MG4 แล้ว
thank you ชุบ
แถวบีอะสี่ตัวบน
B B B กำลังมา B
หาตัวละครผมบางแล้วมันโดนระเบิดไม่เป็นไรหรอก
บนบีมีหนึ่งอะ
ครับ
บ้าน
อ๋อ บ้านผมดูหนังครับ
อุ้ย
Level up บอก
เอแล้ว
โอ้ย โดนระเบิด
เอาประตูเอเออ
ตาย
<laughs> จับดิ้น
ขอโทษสำหรับเสียงนะครับ
ครับลดเสียงหน่อยครับ
แต่อันติดก็ยังดี
ผมกำลังอ้อมไป A นะฮะ
ไปเอครับไป เอครับ
อุ้ย อย่าออกข้างนอกนะ ข้างนอกมี sniper camp อยู่ข้างบน
คน
นอกสี่ ผมกำลังอัดคลิป
เอกลางทางอะ
อยู่นะครับเนี่ย
เหรอ
ครับ
ใช่แล้ว
ไม่เห็นพูดเปิดเลยอะ
ใช่
<laughs> ไม่ต้องเปิดครับ <laughs>
พูดเปิดหน่อยก็ดี
โอ
หายแบบไม่รู้ตัว
้ จริงเหรอ โอเค โอเคงั้นพูดเปิดเดี๋ยว สวัสดีครับ ผม AuzinniA นะฮะ ตอนนี้ผมกำลัง เข้าฝึกซ้อมกับ ทีมไม่จิ้มเขาเราก็โดนจิ้มนะฮะ จะไปสู้ศึกกับท่านปาล์มนะฮะ
แล้วก็ไอ้นี่แนะนำรายคนเลยใครมั่ง
แหม
<laughs>
ตาม
ตาม squad นะ
ตามการนะ
ตาม squad โอเคนะฮะ ขอเสียงคุณ GP Gamer TV หน่อยครับ
สวัสดีครับ ปกตินี่พี่พีชยังไม่ได้ยินเสียงหนูเลยเนี่ยเอ้ยเสียงผมเลยเนี่ย
<laughs> เหรอฮะ <laughs> โอเคครับ
อืม
ขอท่านลีหน่อยครับ ท่านลี
สวัสดีครับคุณครับ
<laughs> ท่าน GG ครับ
สวัสดีครับมาแหม
<laughs> โอเค คลิปผมอัดได้แค่ประมาณสัก10 นาทีนะฮะ เพราะในพื้นที่ผมจะเต็ม
ได้เต็มอะ
ใช้โปรแกรมอะไรถ่ายครับ
<laughs> ผมใช้ Action ครับ Action
ไม่ใช้ Shadow Play ครับ
ลบ
ผมไม่ได้ใช้การ์ดจอของ GeForce ครับ ผมใช้ของค่ายแดง
ใช้รุ่นอะไรครับ
ล่าง ล่างบีล่างบี
ผมใช้ R9 280X ครับ
อืมของแรงของแรง
ผม 70
นอกประตูอะเต็มเลยตัวเสีย
โอเค ผมตาม ไปอ้อมดีกว่าครับ
ถึงบอกว่าเล่นกับทีมแข่งอะแต่ไม่มีใครไปด้วยกันสักคน
ไปครับ ต้องไปด้วยกันครับ
แยกกันแต่ละคน
ผมถ่ายไปหลายคลิปนะแล้วก็ลบไปหลายคลิปด้วย เปลี่ยนลง
<laughs>
เอื้อ
ผมว่า
ได้แต่ ไว้ ทำอะไรไม่ได้ชุบได้อย่างเดียว
มีเสียงแทรกครับ
โอ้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 
ดังเอาเรื่อง
โอ้โหระเบิดเข้าที่หน้า
ระวังนะ
โอ้ พีพีโหดอะอยู่ที่หนึ่งละ
ผมตาม GP ไม่ทันแล้วมั้งนี่
ตอนนี้รอบคู่กัน
อ๋อ
คิดว่า MG4 กับ AWS อันไหนดีกว่ากัน
เอื้อ
แต่ว่า
อุ้ย
ผมว่า AW
B ข้างบนครับ B ข้างบน
แต่ MG4 มี200นัดนะ
ไม่รู้ดิ
MG4 มี200นัดแต่ AWS มี100 นัดอ่ะ
ผมยังไม่ปลดเลย
ใช่ แต่ AWS ผมใช้บ่อยนะเพราะรู้สึกผมใช้แล้วมันนิ่งดีครับ
ใช่ MG4 มันดีด
อ่า
แต่รู้สึกว่า Rate of Fire จะเท่ากันเลย
ใช่แล้ว ท่านจีจีข้างหลังครับ
ปุ๊บปุ๊บ โอ้ เอเพียบเลย
เดี๋ยวผมมาช่วยแล้วผมมาช่วยแล้ว
โอเค ช็อต สวยสวย เดี๋ยวอ้อมหลังละแป๊บนึง
ผมกำลังเข้า A ผมเข้ามาแล้วครับข้างหลังครับ
แต่สองกระบอกนี้รู้สึกว่าจะใช้กระสุนเดียวกัน
ได้ตัวหนึ่ง
ใช่ไหม
เก็บแล้วครับ
โอเค อ๋อยึดเออะ
ได้เลย อุ้ยมันมาครับ มันมาแล้ว
มาแล้วมาแล้วแล้ว ดูก่อนแป๊บนึงโอเค
โอเค ขอบคุณครับ วิ่ง
อืม
มันกำลังไปซีตรงกลางนะ
เอ โอ้ย
ถ้าโยน C4 ไปไกลได้ขนาดไหนนะแล้วถ้าเกิด
ตามแล้วตามตาม
C4 ไม่โดนพื้นอะระเบิดเราอยู่ดีอะ ใช่ไหม ผมเป็นบ่อยเลย
ไปออก
ข้างนอกซีบาร์เลยครับ
หลังกงมาหลังกง
ผมอ้อมมันนะ ผม
อ้อยิงไม่โดนปืนถีบ
มาแล้วครับ โอ้ยโดนเลย
โดน G4 เล่น
<laughs>
ทำไมคะแนนแต่ละคนนี่ขึ้นกันเร็วจังฮะ
วันนี้ผมยังไม่ได้จิ้มคอคนเลยเนี่ย วันนี้จิ้มไปเยอะ
จิ้มบ่อยๆครับ
เออหน้าประตูมาแน่เลย
สนุก
วันนี้โดนไก่บังคลาเทศเล่นงานของว่าไงดีกว่า
ประตูไหน
ผมเจอ แอดเวนเจอร์อ่ะมันบอกจุดแคมป์ผมอ่ะโคตรเซ็งเลย
เออ
<laughs> ไอ้ที่ลงรูปใช่ไหมครับ
คนน่าจะเยอะอยู่
ไปเอครับ ผมดูหลังให้
เอะกำลังไป
ไปเลย
เพื่อโดนนะ
เอ้ย โอ้โหดับคู่
ทางยาว
โอ้
<laughs>
เอครับหลัง A มีครับหลัง A มีตัวหนึ่ง
โอเคเก็บหนึ่งอ่ะ
โอเคครับ
รู้สึกจะมีคน
จะมีอยู่ข้างในจะมีอยู่ข้างในเนี่ยมีคนหนึ่งเห็นไหม
นี่
ผมยิงอยู่ครับโอเคเก็บแล้ว
นอกมีหนึ่งอ่ะใครเก็บแล้ว
ใครเล่นเอาแอด23มั้ง
เอื้อมาไง ก็แดงฮะ
ตอนนี้ผมกำลังไป B นะครับไป B กันยัง
เดี๋ยวจะตามไป
เกิดที่ผมก็ได้นะ
ไปด้วยกัน
ผมกำลังอ้อม เก็บไปแล้วครับหนึ่งโอ้ย
เฮ้ย
ข้างล่าง A ข้างล่าง B ข้างล่าง B
โดนโยกกลับ
ไม่ช่วยเลย เมื่อกี้เนี้ยศัตรูยืนอยู่ข้างหน้าผมทีมมันยืนอยู่ข้างหลังศัตรูไม่ยิง มายิงผมแล้วมันค่อยยิงแล้วมันค่อยยิงศัตรูนะ
ใช่
โว้วเอแคมป์หนึ่ง
จริงครับอยู่ตรงไหน
เฮ้ยสองเอื้อ
ผมเข้าไปช่วยแล้ว แคมป์ใช่ไหมโอ้โหตายดับเลย
เล็งยิงไม่โดนแทบปืนนี้
ลองเปลี่ยนดอทดูสิ
เอ็มซ่าไม่เล็งก็ยิงโดน
แหลกด้วยครับแหลกไหมฮะ
อยู่ข้างนอก
ไม่
ข้างล่างมีช็อตกันนะครับ โอเคขอบคุณครับ
ไปต่อ
ตรงไหน
อยู่ข้างนอกเลย
แอด
หลัง A หลัง A ครับหลัง A หลัง A ผมเห็นตัวหนึ่ง มันกำลังวิ่งมา
มันอยู่หลังนั้นน่ะ โดนแฟลชไป เก็บแล้ว
โอเคครับ
โอ้
ผมว่าเราวิ่งไปเป็นกลุ่มกันดีกว่าครับ
เอโดนเอโดน
ทางยาวผมบอลนะครับ
ไหนไหน
ยิงกันผมยิงไปแล้ว
โอเค
ท่านลีตาย
โอ้ยประตูหลังอ่ะประตูหลังเอครับ
โอ้ยลืมเกิดลืมเกิด
โอ้ย
เก็บแล้ว ประตูข้างนอกมีหนึ่งตัว
หลังเอมี3ตัวซอย2ตัวเมื่อกี้ผมเห็น2ตัว
โอ้โหหลัง A เพียบเลยครับหลัง A เพียบเลยผมมาช่วยแล้ว เก็บแล้วครับโอ้ยเก็บไปตัวเดียว
เอื้อ AK
ว่าเสียงหนัง
<laughs>
ครับ
ดูละครอยู่ปะครับ
ไม่ได้ดูครับดูแต่หนัง
อ๋อ A ครับ A A ไป A กันปะ
เอเต็มเลยอะ
อ๋อ
ผมว่าวิ่งกันไปเป็นกลุ่มอยู่ครับ หลบๆไปนั้นเดี๋ยวผมทะแยงให้
วิ่งไม่ทันนะ วิ่งกันเร็ว
เดี๋ยวผมอ้อมหลังเอง
ดูหลังเองดูหลัง
ไป
นี่ไงหนึ่งตัว
เฮ้ยหลัง
อุ๊ยข้างหลังครับ
หนึ่งตัวตัว
หลัง A อ่ะ
โอ้แล้วผม
เนี่ย
ขอบคุณครับ
ในเอมีหนึ่งเดี๋ยวผมไปทางนี้เอง
นะเอาผมเข้างี้เอง
นำแล้วครับ
ข้างหลังอีก
สองด้วย
ก็อยู่
ผมเคลียร์หมดแล้วโอเคเคลียร์ไปหนึ่งครับ
สวยอะ
สวยครับสวย
เสร็จแล้ว
รอซีครับเผื่อเข้ามา
แบบ
ไม่ต้องยึดเสียยึดแค่2จุดนี้ก็พอ
ตรงซีมีแคมป์นะ ผมเห็นอยู่ครับ
ดี ยึดยาก
บี บีบน บีบน
โอ้ย
บีบน
หลัง ทางเข้าหลังทางเข้าหลังเอจะมีคนเข้ามาแล้ว
โอเคอะเดี๋ยวเราจะไปดู ตรงกำบังอะหน้าเอมีหนึ่งอะ มีสามเลยเหอะ ต้องเข้าไปใกล้ๆไม่รู้ โอเคเก็บหนึ่ง เอื้อ
เดี๋ยวผมไปช่วย A
ทางยาวอะทางยาวมีหนึ่ง
ตรงทางยาวเพียบเลยครับ
ทางยาวเพียบ โอ้โห
โอ้สามตัวนะทางยาว
เก็บไปหนึ่งเอง
โอเค
ทำมอนเฟดอะไรดีนะ
ผมเก็บแล้ว อุ๊ย
ชาร์จเอ
อุ้ยห้องแลบห้องแลบแบบ
ชาร์จได้ ไปต่อ
ตรงกลางตรงกลางครับ
ห้องแลบห้องแลบครับห้องแลบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูผิด
อุ้ย
เดี๋ยวผมอ้อมแป๊บนึงอะ
โอเค
โอ้ยกระสุนหมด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 
โอ้โห
มีใครรอดบ้างเนี่ยห้องแลบอะ
ตายเลย
ตายกระสุนหมด
โอ้ยสามตัวไม่ไหว
เก็
ไม่มีช็อตกัน
บบีก่อนครับ
ครับ
แย่ไปเพื่อนปาก
<laughs>
หลังครับเอื้อเกิดมาตาย
โอ้
โอ้ย โดนเก็บ3คนเลย
ยัง จีจีไปต่อ
อา GP ยัง
ด้านบนด้านบนด้านบน
จีจีไปอยู่
เคลียร์แล้วครับเก็บแล้ว
เรียบร้อย
เก็บหมดหลายตัวครับ
ตรงทางแล้ว บันได แล้วก็ทางข้างหน้า
ข้างบนบีนะ
ทางบันไดเก็บเยอะ
เอออู้
ใต้บีก็มีอะ
เจอ
ไปต่อเลยโอ้
อยู่
เอื้อเกิดมาตาย
แอคคอนเทพ
บียังมีครับบียังมี
บียังโดนยึดอยู่ฮะระวังด้วย เพื่อนตาย
โอเค
บนบีบนบี ลงบีกันแล้วเดี๋ยวขึ้นไปข้างบน
อุ้ยโอ้โหบนบีสองสามตัว
เอเก็บหนึ่งฮะ เดี๋ยวผมชุบ
ตายตาย
ได้ละ
โอ้ตายบี
เอื้อตาย โดนลม
ยึดเองกันครับ
เอเอเอ
เดี๋ยวผมดูหลัง
กลางละ
ผมไปซีดีกว่า
ไปเลยครับบีครับ
บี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 
อีกไม่ต้องยิงก็ได้นะยังไงก็แพ้อยู่ดี
เดี๋ยวผมยิงบน
โอ
หลัง้เอ
ไหนครับผมอยู่บนข้างบนบี
หลังเอ
เอ๊ะกำลังอยู่ประตูแบบนึง
ว่าหลังเอจะเคลียร์แล้ว
แคปบี
นอกนอกนอก
อุ้ย โอเค
โอ้นอกเอเต็มเลย เอ
ผมกำลังวิ่ง A อยู่ครับ
แมปต่อไป แมปอะไร
ก็ operation เหมือนเดิม
มา A เพียบเลยฮะ
เหมือนเดิมอะ Locker only
เดี๋ยวจบอันนี้เดี๋ยวผมมานะตอนนี้
ครับ
อะไรครับ พอแล้วผมอัดคลิปแค่2คลิปพอแล้วครับ <laughs>
อ่านดิสเต็ม
หลัง A บาร์เลยครับ
หลังเอผมอยู่มันได้เห็นผมเนี่ยผมแอบอยู่ยิงไปสองสามตัว
ไปยึดเอครับ
หนึ่ง
เอยึดเอ
เคสองเอครับผม
เคลียร์ข้างนอกข้างนอกข้างนอก บานเลย
เฮ้ยคิดว่าตาย
โอ้ยตาย
เสียฟอร์มเลยกำลังหล่อ
<laughs>
โอ้ชุบไม่ทัน
เกิดรีบเกิดดิจะไปอยู่ในฉาก <laughs> จะเข้ากล้อง โอ้ไม่ทันข้างหน้า
โอ้ยตาย
เฮ้ยยังเข้ากล้องทันอยู่วิ่งไว้
อยู่ไหนกัน
โอ้หน้า
เคลียร์ให้หมด triple kill
อ้าข้ามผมเข้ากล้อง
เอาซื้อเอาซื้อเอาซื้อตรงกลาง
ไหนล่ะ เอ้า
นะ
เฮ้ย โอ้โห sniper
snipe กิน snipe กินแล้ว
เอ
หมดเรา
อเออ
เอา
ว้า เกิดตายเลย
โอ้โหกับโดนยิง
เหนื่อย
ออกศึกแล้วครับ
ตาย นะจบเกมทัน
<laughs>
โอเคเดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
โอเคครับงั้น พอแล้วนะ2คลิปละ
จบคลิปยังเนี่ยพูดปดพูดปิดเนี่ย
ยังไม่ได้ปิดยังไม่ปิด
<laughs> พูด
โอเค ผมปิดคลิปแล้วนะครับ เดี๋ยวเล่นกันต่อ
ครับ
โอเคเดี๋ยวผมมา